สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel ตั้มเจมไลท์นะครับกลับมาอีกครั้งกับเกม Summoner War Skyarena นะครับ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 26 แล้วนะครับ วันนี้ก็มาแชร์ทีม กิววอร์นะครับทีมที่ พื้นๆอีกทีมหนึ่งที่เพื่อนๆควรจะมีไว้นะครับ ก็มีนี่นะครับ ทีมนี้เลยครับ ตัวเดลฟอยนะครับ ธาตุลม ก็สำหรับ รูนก็ตามนี้เลยครับช่อง 1 ครับช่อง 2 ช่อง 3 ช่อง 4 นะครับ ช่อง 5 แล้วก็ช่อง 6 status โดยรวมประมาณนี้นะครับ Artifact เป็น Defense กับ HP ที่ยังไม่ได้บวกนะครับ แล้วก็เจ้าค้อนนะครับ ช่อง 1 ช่อง 2 ช่อง 3 ช่อง 4 ช่อง 5 แล้วก็ช่อง 6 นะครับ Artifact เป็น Defense ทั้งคู่นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้าย ช้างน้ำนะครับ เป็น EX View นะครับ ช่อง 1 ครับ ช่อง 2 ช่อง 3 ช่อง 4 ช่อง 5 แล้วก็ช่อง 6 นะครับ Artifact เป็น HP แล้วก็ Defense นะครับ ส่วนอีกทีมนึงนะครับที่จะแนะนำนะครับ เป็น ทีมโจ๊กนะครับ ยังเป็น 5 ดาวอยู่เลยครับขี้เกียจขึ้น 6 ดาว จะเป็นเซตนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็น การูด้าแสงก็ได้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันแล้วกันครับ เอาเป็นแม่มดน้ำเข้าแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไปดูเลยครับว่าตียังไงครับ เป็นทีมของบ้านกลางๆที่ ควรมีไว้อีก 2 ทีมถัดมานะครับ สำหรับการทำงานก็กางปีกไปก่อนครับ แล้วก็ เจ้าช้างบัฟนะครับ แล้วก็ใช้ ค้อน ทุบตัว damage ทิ้งนะครับ 1 ตัว แล้วก็มาไล่ เก็บตัวที่เหลือนะครับ คึกจังเลยครับ ลาพิษ เรียบร้อยครับ ก็จะเหลือเฉพาะ ตัวสุดท้ายก็เดี๋ยวเรียบร้อยครับ ทีมแรก ทีมที่2ก็ทีมโจ๊กครับ ง่ายเร่งสปีดขึ้นมา แล้วก็เอาโจ๊กสาด จุ่ม ร้อยครับสำหรับบ้านกลางๆนะครับ ควรมี2ทีมนี้ไว้นะครับ เสร็จไปแล้ว1 นะครับ ดูหลังที่2กัน ทีมนี้ได้ครับ มาดูนะครับ
Give it to me like.
เหมือนกันครับบ้านแรกครับ <coughs> กลางวิวบัฟแล้วก็ทุบตัว damage ไปเลยครับ โอ้ย ทุบชุนหลีไปนะครับ มือลอยไป โดนลดความเร็ว ไปแล้วก็โพกไว้ เพิ่มเกาะ ท่าสองไป โพกไว้ ถ้าเป็นทีมนี้จะ safe นะครับเพราะว่ามีฮิวถึง2ตัวด้วยกันนะครับก็คือเจ้าช้างกับเจ้าเดลฟอยนั่นเองครับ ปึ๊บ ปึ๊บ มี set cooldown ปุ๊บ กด auto ได้เลยตาย นะครับทีมนี้จะค่อนข้าง safe นะครับ เร่ง buff สาด ก็จะเหลือตัวเดียว กด auto ไปครับ เรียบร้อย เดี๋ยวไปดูหลังสุดท้ายกันครับ ทีมแบบนี้เข้าได้นะครับ
Give it to me like.
กำลังเลือกอยู่ว่าทีมนี้ กับทีมนี้ <coughs> ทีมนี้เข้าได้ครับแต่ว่าสลับทีมกัน นี่บนทีมนี้ ล่างนะครับ ไปดูกันเลยครับ ก็วันนี้มีน้ำมูกนิดหน่อย <laughs> ขออภัยนะครับ เร่งครับ เร่งนี่แล้วก็ สาดมันไปโลดครับ บึบเรียบร้อยนะครับ <coughs> ทุบตัว damage นะครับ ตัวนี้เลยเรียบร้อย โอเวอร์ไปไม่ติด ตึบ reset มันเรียบร้อย มันจะได้ไม่ buff <laughs> เอาค้อน ไล่ทุบเรียบร้อยครับ เห็นไหมครับทีม2ทีมที่น่าจะมีไว้เล่นนะครับสำหรับบ้านกลางเก็บเหรียญนะครับเป็น2ทีมกิลวอลเพิ่มเติม ก็ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ขอบคุณที่เพื่อนๆกดติดตามแล้วก็คอยดูผมตลอดนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
Two, three อ้าว
นะคะกดไลค์กดแชร์ให้ป๊าป๊าด้วยนะคะ และกดกระดิ่งด้วยค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายและกดกระดิ่งด้วยค่ะ ดูสิเขาน่ารัก